เวียนหัว ปวดคอบ่าไหล่ มือเท้าสั่น เริ่มมีอาการชาตามปลายนิ้ว ปลายขา อย่าเพิ่งคิดว่าแค่พักผ่อนก็หาย ปวดหัวมึนงง เป็นแค่เรื่องเล็กๆ ไขมันในเลือดสูงครับ เส้นเลือดตีบในสมอง เรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่เตือนเราล่วงหน้านะครับ สุดท้ายเนี่ยเสี่ยงอัมพาตหรือแย่กว่านั้นนะครับ เสียชีวิตแบบไม่ทันตั้งตัว
คิดว่าตัวเองต้องเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะอยู่ดีๆก็เหมือนอะไรมาจิ้มติดติดอย่างเงี้ยสะดุ้งเลยนะตรงท้ายทอยนี่ก็ปวดหมดหัวก็เวียนลุกขึ้นนะบ้านหมุนเลยนะทำใจแล้วแต่ว่ายังไงก็ลุกไม่ได้เดินไม่ได้เวลาจะเข้าห้องน้ำนี้ก็ต้องเรียกลูกหลานมาเอาเข้าบางครั้งนะไปโดนอะไรเลือดออกถึงรู้ว่าตัวเองโดนชาจนไม่รู้จักเจ็บแล้วไง
พอได้ลองทานเบต้าออยล์แค่ 3 เม็ด รู้สึกเลยค่ะว่าตัวเบาขึ้น
ทานเม็ดที่3นะแล้วป้านอนพักกลางวันน่ะตื่นขึ้นมาเอ๊ะจะลุกไปเข้าห้องน้ำลุกได้ไปได้คนเดียวได้ขาก็ไม่ปวดตรงท้ายทอยเนี่ยเคยปวดก็ไม่ปวดหลังจากทานยาหมอน้ำตาลก็ยังอยู่200เหมือนเดิมค่ะพอทานเบต้าออยล์มาวัดทำไมมันอยู่ที่100ดีขึ้นมาเรื่อยๆ
มีอาการแบบความดันสูงคอเลสเตอรอลสูง แล้วก็ปวดท้ายทอย ปวดบ่าไหล่ พอเราตื่นเนี่ยตึงคอมาก่อน ยังไม่ได้ทำงานเลยก็เหนื่อยแล้ว เป็นทุกวันตอนเช้า ปวดตามขาตามแขนปวด คือทำงานก็ไม่ได้เต็มที่ งานล่าช้า รับลูกค้านี่ก็คือเหนื่อยแล้วอะคุยพูดนี่ก็เหนื่อยแล้ว พูดไม่ออกเลย มันเหมือนจะวูบตลอดเวลา คือบางทีนั่งลงไปเนี่ยลุกขึ้นมานี่ล้มลงไปใหม่ ก็ยังเคย หมอแล้วก็ยังไม่หาย ก็คือไม่ได้ผลเลย ทรมานเหมือนมันสิ้นหวังแล้วอะหมดหวังในการที่แบบจะดูแลร่างกาย คือมันหนักอะคือภาระทั้งตึงทั้งเครียดทั้งร่างกาย เราก็ไม่แน่ใจว่าอะไรที่จะทำให้เราหายได้ เราคิดว่ามันมีไหมถามตัวเองตลอด มาดีขึ้นตรงที่ว่าเจอโฆษณา betaoil ทานเม็ดแรกเลยค่ะ แบบบูบแล้วก็ตึงคอบ่าไหล่เนี่ย ไม่กลับมาอีกเลย แล้วก็แบบ happy อะอารมณ์ดีด้วยนิดเดียวเห็นผลนะคะ ไม่เวอร์ ไม่ได้เป็นแบบเราฝันไปไหมเราละเมอไปไหมไม่ใช่เลย คุณหมอบอก เอ๊ะ คุณแม่นี่แปลกๆนะทำไมอยู่ดีๆ ก็อะไรๆก็ดีขึ้นร่างกายก็ดีขึ้น ลูกค้าจนแซวบอกว่า คุณแม่ทำไมหมู่นี้อารมณ์ดี เมื่อก่อนนี้คุณแม่หน้างอๆแล้วก็บึ้งตึงนะ แล้วบางทีก็ยังแอบไปให้พ่อให้แม่กิน ท่านก็ดีขึ้น ท่านก็หายแบบโอดโอย ตอนที่ท่านทานด้วยอ่ะ ขนาดได้ทานคนละเม็ด2 เม็ดเองนะโหประทับใจมากเลยค่ะโหเราอยากบอกทุกคนนะ ใครเดินมาใครไม่สบายเขาเล่าให้เราฟัง
ชีวิตมีความหวังขึ้นเนาะต้องเชื่อเลยว่าเบต้าออยล์นี่ดีจริง ยอมรับเลย ขอให้เปิดใจ แล้วลองกินเบต้าออยล์ดูนะคะ พี่กินแล้วดีขึ้นจริงค่ะ
และจะขอแนะนำว่าเบต้าออยล์เป็นความหวังของทุกคนที่อยากอยู่